ค่ะท่านผู้ชมมาวันนี้เดือนสกาวก็ได้สรุปไปทั้ง3สำนักที่ผ่านมาแล้วเนาะ รอบนี้จะมาสรุป ให้รัฐบาลนะคะรัฐบาลเนาะสรุปรัฐบาลไปอีกให้ FC อีกนะคะ ก็มี นี่ค่ะสรุปแนวทาง ให้นะคะ ของปู่ศรีสะเกษเพราะว่า FC หลายคนยังไม่เห็นยังไม่ได้นะคะ สรุปรัฐบาลวันที่ 16 พฤศจิกายน 2566 นะคะปู่ศรีสะเกษนะคะหลักร้อยมี 6 กับ 8 มีมา 1 ตัวหลัก 10 มี 2 4 6 8 0 ดับไปที่ 0 มีมาอีก 1 ตัวเช่นกันแล้วก็หลักหน่วยมีบน 4 5 6 มีมา 1 ตัวดับบน 0 คือ 10 กับหน่วยนะคะอันนี้คือของคนปู่ศรีสะเกษตัวประกบคู่นะคะ ทำไมเดือนสกาวถึงได้กากบาท อันนี้เป็นชุดเต็มก็จะมี 2 2 2 4 2 5 2 6 4 4 4 5 4 6 6 4 6 5 6 6 8 4 8 5 8 6 0 4 0 5 0 6 คัดเหลืออยู่แค่ 5 คู่ ก็จะมี 2 4 2 5 2 6 4 5 6 5 6 8 เหลืออยู่ 5 คู่นะคะ อันนี้คือของปู่ศรีสะเกษนะคะประกบคู่บนนะคะประกบคู่บน แล้วก็ นี่ มาจากนี่นะคะ FC ก็ยกออกมาจากนี่ก็คือ ยกจากฝั่งนี้นะคะ ก็มาอยู่ตรงนี้นะคะก็คืออันนี้แบบชุดเต็มไปแล้วเนาะยกจากสูตร ชุดเต็มชุดอะไรที่คัดออกมาเน้นๆให้ FC ซื้อไว้ได้เลยนะคะปู่ ศรีสะเกษนะคะดับเลขดับบน7นะคะดับบน7นะคะ ดับบน7แล้วก็อันนี้ก็ดับบน0 10กับหน่วย ก็คือยกออกมาหมดแล้วนะคะยกออกมาหมดแล้ว เนาะ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ เลขวิ่งบนนะคะยกมีเนาะ1กับ8เน้นไปที่8นะคะเลขติดบน4 5 6ดับไปที่5นะคะก็จะมี1 8 2 8 4 8 6 8เน้นวงกลมไปที่1 8กับ2 8ตัวกัน8 9 1 6 1 4วิ่งล่าง3กับ0นะคะเน้นไปที่ล่างเน้นไปที่0มี6 0 7 0 5 0 3 0 3 1 3 5 3 9 3 2ดับ ล่าง 8 นะคะเนาะสรุปไป 1 สำนักก็คือปู่ศรีสะเกษแล้วนะคะ แล้วก็มาต่อนะคะ เลขนะคะของแม่แร่นะคะนี่ค่ะ ของแม่แร่เนาะ FC เห็นอยู่เนาะ ของแม่แร่นะคะเลขติดบนนะคะ4 5 6ติดบนล่าง901ตัวประกบคู่12คู่นะคะ นะเดี๋ยวจะตามเลขดับขั้นเทพให้ FC งวดที่แล้วดับไม่อยู่ นะคะมาตามต่อเลขดับ อันนี้คือติดบนนะคะเข้าบ่อยตลอดที่สุดนะคะ เลขติดบน4 5 6ติดบนล่าง901ตัวประกบ94 95 96 97 04 05 06 07 14 15 16 17นะคะ แล้วก็ ข้างล่างนะคะข้างล่างเนาะ ล่างอย่างเดียวค่ะท่านผู้ชม ล่างอย่าโอ้ขออภัยค่ะ ล่างอย่างเดียวของแม่แร่นะคะ มี5 1 9นะคะ เนาะอันนี้คือล่างอย่างเดียว แล้วก็มาต่อนะคะของคนเขมราช21งวดซ้อนค่ะ FC 21งวดซ้อนงวดที่แล้วนะคะ901นะคะงวดนี้เลขติดบนล่าง นะคะมี5มี6มี4ไม่มี3ตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกจากคนเขมราชใครชอบตัวไหนยังไงก็จับ คู่เอากับคนเขมราชนะคะ21งวดแล้วยังไงก็ต้องขอขอบคุณคนเขมราชด้วยนะคะสำหรับให้แนวทางดีๆมาท่องช่อง เดือนสกาว Channel อ่ะ ต่อกันเลยนะคะก็มา เพื่อจะเป็นการไม่เสียเวลา นะคะ ปู่ศรีสะเกษเอ้ยปู่ภูเวียงเนาะงวดประจำวันที่16พฤศจิกายน2566เน้นล่างเม็ดเดียวค่ะ58ปู่ฝันได้58เน้นย้ำไปที่58 59 40 50เลขประจำวันมี2 8 5 6 4 0ถ้าไม่ซื้อติดในเลขประจำวันนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกนะฮะ เนาะก็เลยก็มี58นะฮะ ก็40 50นะคะตามนี้ เนาะสำหรับปู่ภูเวียงที่ FC โทรมาแล้วไม่เห็นตัวเลขเดี๋ยวคลิปนี้เดสกาวจะขึ้นตัวเลขให้ว่าสรุปหวยของใครบ้างแต่ละสำนัก นะฮะอันนี้ก็จะเป็นสูตรเดือนสกาวล่าสุด นะฮะสูตรเดือนสกาวล่าสุดนะฮะ ก็เน้นไปถ้ามันดับล่างก็ไปซื้อข้างบนนะคะเลขฝัน12นะคะเน้นไปที่12เม็ดเดียวแล้วก็029 059เลขสูตรเดือนสกาวเลขวิ่งบนล่าง0กับ2 05 06 26 52นะคะตามนี้ก็แล้วกัน เนาะ มีอยู่ประมาณนี้แหละค่ะก็มีสูตรของเดือนสกาวไปแล้วหนึ่งนะคะ แล้วก็ ปู่ภูเวียงนะคะปู่ภูเวียงเนาะนี่ นะคะก็มีตัวเลขปู่ภูเวียง ตามนี้เนาะแล้วก็มีคน เขมราชนะคะ เขมราชเนาะ สรุปให้ก่อนนะคะ แล้วก็มี วิ่งล่างอย่างเดียวของแม่แร่นะคะมี5 1 9นะคะแล้วก็เลขชุดเต็มของแม่แร่ นะคะอันนี้คือชุดเต็มของแม่แร่เนาะ ตามนี้ได้เลยให้ FC แคปหน้าจอไว้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปู่ศรีสะเกษอันนี้คือชุดเต็ม แล้วก็ตัวหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะคะ ชัดเจนตามนี้เนาะเห็นอยู่เนาะ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้แนวทาง มาทางช่องเดือนสกาว Channel นะคะอันนี้ก็เป็นสูตรแยกออกมาจากชุด เต็มคัดเรือคัดเน้นๆจัดให้ตามนี้ สำหรับปู่ศรีสะเกษนะคะ อ่ะ จบไปแล้วเนาะ ปู่ศรีสะเกษหนึ่ง นะคะนี่เนาะ หนึ่งของปู่ศรีสะเกษ สอง หวยแม่แร่ นะคะ สรุปให้นะคะแล้วก็คนเขมราช แล้วก็ปู่ภูเวียงแล้วก็ของเดือนสกาว อ่ะสำหรับคลิปนี้เนาะเดือนสกาวก็จะขอตัวลา FC ไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ นะคะใครชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านเรานำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ